ประหยัดสามล้านสามแสนได้ SUV สุดหรูหนึ่งคัน ครับสำหรับคันนี้เป็น BMW X ห้า xDrive นะครับ สี่สิบ อี M Sport ปี สองพันสิบหก นะครับ สีเทานะครับ สภาพโดยรวมตัวรถนะครับ ผมให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เครื่องนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แรงม้า สามร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ เบนซินไฟฟ้า ปลั๊กอินนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์ สอง ดวงใหญ่นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ซ้ายขวา กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ในส่วนของล้อนะครับให้มาเป็นล้ออัลลอยขอบ ยี่สิบ นะครับ กับยางปี ยี่สิบสอง ยางสภาพพร้อมใช้นะครับคันนี้ ตัวนี้นะครับเป็นตัวชาร์จปลั๊กอินนะครับ เสียบไฟบ้านได้นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ เป็นอัตโนมัติมีไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ จุของได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัวนี้สามารถเปิดตัวรับฝาท้ายลงมาได้นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ สามารถจุของได้ค่อนข้างเยอะ เบาะเราสามารถพับได้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยสำหรับด้านในนะพวงมาลัยจะเป็นตัวก้านสามแฉกตัวใหม่แล้วนะครับ มี Paddle Shift นะครับ มี Cruise Control นะครับพวงมาลัย multifunction ตัวกระจกเนี่ยครับปรับออโต้สี่บานเลยนะครับ คันเกียร์ตัวนี้ครับเป็นตัวแบบ Paddle Shift ของตัวใหม่ที่เขาเป็น M Sport แล้ว auto brake hold เบรกมือไฟฟ้านะครับ สามารถควบคุมจอนะครับจากด้านในได้เลย แอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวา สอง ฝั่งนะครับ คอนโซลหลังมีตัวแอร์แยกออโต้นะครับสำหรับปรับอัตโนมัติได้เอง ตัวนี้มีหลังคานะครับเป็น sunroof auto panoramic glass ครับเป็นหลังคายาวนะครับไปถึงผู้โดยสารเลยตัวนี้ คอนโซลเบาะหนังเป็นสีเบจนะครับ เพราะคันนี้ครับเจ้าของเก่าใช้ค่อนข้างน้อยครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน โลเองนะครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับสำหรับ เอ็กซ์ ห้า คันนี้นะครับ ออกห้างสี่ล้านหกแสนกว่าบาทนะครับ แต่ BBsmartcar จัดให้เพียงหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปสามล้านสามแสนบาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ ตกงวดละประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ที่สุดแห่งรถยนต์มือสองคุณภาพ ตอบโจทย์ลูกค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยทีมงานที่มีประสบการณ์จาก BB Smart Car